สวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับ tonisama นะผมกับเกม Clash of Clans กันนะครับผม วันนี้นะผมจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอีเวนต์นะผมทหารอีเวนต์โดยเฉพาะเลย ซึ่งตอนนี้นะผมทหารอีเวนต์มันเข้ามาเมื่อวานนะฮะเมื่อวานตอนบ่าย 3ของประเทศไทย นะก็จะมีทหารอีเวนต์ตัว นี้นะครับผม อีเวนต์ Friends and Friends of Foe นะครับผมก็คือเป็นอีเวนต์ของประจำเดือนนี้นะฮะ เป็นธีม WWE นะครับผม ทหาร ที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือตัวนี้ครับผม ผมจะเอา 2 ตัวนี้นะฮะ เป็นสูตรที่ผม เอามาดัดแปลง จาก ยูทูบเบอร์ชื่อช็อคนะครับผมแต่ผมจะโชว์ให้ดูแล้วผม Hardcore Mode นะ Hardcore Mode นะครับ เราจะเอา K.A.N.E เข้าบ้าน โดยเลือกเส้นทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราเข้าทางนี้ มันจะพังแค่นี้นี้นี้แค่นี้เองมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะผมก็จะหาเส้นทางที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือเส้นทางนี้นะฮะมีของเยอะเต็มไปหมดเลยผมจะเอา K.A.N.E เข้าทางนี้นะครับผม ชึบ ต่อหน อย่าโกรธ เราหนไปเรื่อยครับ อย่าโกรธอีก เราหน พัง clan castle ได้เลยนะครับผมทหารไม่ออกมานะฮะ ทหารไม่ออกมานะครับผม <laughs> ทหารตายอยู่ใน clan castle K.A.N.E เราเข้าบ้านแล้วครับผมปล่อยแล้วจบแค่นี้แหละ อันนี้หน้าที่ของผมก็คือ set funneling ครับผม เพราะผมจะเอา รถเข้าทางนี้ อย่าให้ดินไหว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เรียบร้อย Queen ตัว distract เอาเลย กด ulti โอเคตรงนี้เรียบร้อย set funneling เรียบร้อยครับผมจะเอาทหารลง ตรงไหนดี นี่แล้วกัน ไป ลงพวกขวานไปไปไปขวาน go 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 โอเดนผมใช้เป็น gem ม่วงกับฮิวนะครับผม ไม่ได้ใช้อมตะนะผมไม่ได้ใช้อมตะ เพราะผมคิดว่า ตัวขวานมันเลือดเยอะอยู่แล้ว เก็บกวาดเก็บกวาด ยังเหลือที่เก็บขวานเยอะนะ skill ว่าแหละผมว่า จะได้กำจัดของไว้หน่อย คือด้วยความที่ว่าเคนกับตัวขวานมันกินพื้นที่มากครับผมกินพื้นที่เยอะมากๆผมเลยไม่มีตัวแบบที่เก็บกวาด นะฮะ ตอนนั้น timing อ่ะเป็นสิ่งสำคัญ แต่นี่คือ hard mode อะเนาะมันก็ยากหน่อย แต่ผมอธิบายอย่างที่ว่าอะไรทำอะไรบ้างแล้วก็มีใช้อะไรบ้างนะผมที่ผมเลือกตัวนี้มานะ โอเคมาช่วงอธิบายทหารที่ใช้นะผมก็คือผมจะใช้คิงเป็น ยาม่วงกับถุงมือนะผมเพราะว่า ผมต้องการความถึก ผมไม่ต้องการ damage นะฮะ เพื่อนๆสามารถใช้Earthquake Boot กับตัวลูกบอลได้นะผมแต่ว่า ผมจะใช้ตัวนี้เฉยๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราใช้ตัว รถยิงไม้อ่ะเป็นตัวพังกำแพงไม่ด้วยแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ก็ตามจากคลิปเมื่อกี้ก็คือคิงก็ออกไปข้างนอกเนาะ คือบางเหตุการณ์บางทีแบบรถขน รถยิงไม้อ่ะมันอาจจะพังกำแพง ให้คิงเข้าไปก็ได้นะฮะ คือผมต้องการความถึกเฉยๆไม่มีอะไรคือเพื่อนๆสามารถใช้Earthquake Boot กับบอลก็ได้อ่ะ แล้วแต่มันเป็นสไตล์ ส่วน Queen ก็คือกระจกกับตัว heal นะฮะ ใช้ตัว Frosty ไอ้ Frosty นะครับผม ส่วน Warden อย่างที่ผมบอกในคลิปก็คือผมเลือกที่จะใช้ gem ม่วงกับ heal แทนเนื่องจากว่า ตัว Disarmer อ่ะมันเลือด 7,800 เว้ย 7,000 อะไรสักอย่างเนี่ย7,800 มั้ง แล้ว มันมี3ชีวิต อ่ะคือเลือดมันเยอะมาก มันฮิวได้อยู่แล้วมันตายแล้วเกิดใหม่ตายก็เกิดใหม่แล้วตายแล้วเกิดใหม่มันฮิวได้เรื่อยๆครับผม เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า อมตะเลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ ส่วน เจ๊นะครับผมใช้ Hog Rider แล้วกัน Hog กับเอเลโทบูทนะฮะคือเพื่อนสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าใช้อันนี้ดีกว่าเพราะว่าบางทีสมมติว่าถ้า Disarmer มันตายหมดเลย4ตัวจังหวะนั้น คือมันมีจังหวะที่ต้องรอฟื้นคืนชีพเนาะแต่ถ้าจังหวะนั้นนะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่มันตาย4ตัวพร้อมกันเจ๊ Warden ของผมจะกลายเป็นเป้าหมาย นะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องทำการกด Hog Rider เพื่อ escape หนีจังหวะนั้นเฉยๆเป็นเคส ฉุกเฉินเฉยๆแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นผมไม่เคยเจอที่จู่ๆไอตัว Disarmer ตายหาหมดเลย ไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่ก็คือตาย2อ่ะเหลืออีก2แล้วค่อยฟื้นคืนชีพอ่ะอีก2ตัวตายอะไรอย่างนี้ก็คือยังมี Disarmer อยู่ในสนามอยู่นะฮะ ส่วนทหารที่ผมใช้ก็คือตามนี้ K.A.N.E นั้นต้องมาแน่ K.A.N.E มาแน่ครับผม K.A.N.E พังกำแพงแล้วก็บุก town hall นะระวังการวางยาล่องหนไว้ก่อนนะ K.A.N.E บางที คือบางที K.A.N.E อาจจะแบบ หลุดยาล่องหนไปอาจจะตายได้นะ ก็ระวังไว้ด้วยDisarmer เท่าที่มีนะฮะ ผมยังอัพ army camp ไม่เต็มนะเหลืออีกแคมป์หนึ่งที่ อีกแคมป์หนึ่งน่าจะ 3,400 เอ้ย340 3,000 ผมใช้ตัว Finance ในการเก็บกวาดเล็กน้อยนะผมแล้วก็ minion เท่าที่มีนะฮะเพราะว่าผมก็เก็บกวาดได้แค่นี้แหละ ยาผมใช้ Earthquake ในการเปิด กำแพงให้สำหรับไอตัวรถขนทหารนะครับผม ไอ้รถขนรถยิงไม้ แล้วก็ยากระดูกไว้ฉุกเฉินเผื่อแบบเจอ monolith ไอ้นี้หรือต้องการ distract พวก ป้อมต่างๆนะก็ใช้ตัวนี้แทน ใช้ยาตัวนี้นะผมใช้ล่องหน8ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะฮะที่ K.A.N.E จะสามารถบุกเข้าไปใน ใจกลางบ้านได้ ครับผมส่วนทหารที่ผมขอก็คือเป็นเยตินะครับเผื่อแบบสมมติรถขนทหารนะพุ่งเข้าไปข้างในนะ แล้ว เยติไอพวกรถ ขนไม้เนี่ยมันไปแตกข้างในเยติจะได้ออกไปเดินเล่นข้างใน ป้อมได้นะ โอเคครับก็สูตรไอตัวเคนแล้วก็ตัวขวาน4ตัวก็ประมาณนี้ครับผมก็เอาไปเล่นกันนะฮะอีเวนต์ขำๆปล่อยสมองดีนะฮะ Legend ก็คือแตกแน่นอนนะฮะอันนี้คือ hard mode นะผม hard mode ก็ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้น normal ก็ไม่น่าจะเหลือเนาะ ครับผมก็เอาไปเล่นกันสนุกสนุกเนาะไม่ต้องไปซีเรียสถอดสมอง Legend League ก็พังไป ไอหาอีเวนต์ก็คือโคตรโกงเลยตอนนี้นะครับผม Enjoy ครับผมวันนี้สมาร์ทก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ